เอาละครับทุกคนมาดู A Level สอง เสาร์ที่ ยี่สิบ มีนา หกหก นะครับคณิตศาสตร์ประยุกต์สองนะครับก็ยี่สิบเก้านะก่อนเกี่ยวกับเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ จะบอกว่ากำหนดให้ S เท่ากับเซตของ x นะครับเซตของ x นะโดยที่ x เป็นเลขสี่หลัก มีเลขโดดแต่หลักเป็นแปดหรือเก้าเท่านั้นอ่าขีดคำสำคัญนะครับแล้วก็วรรคตอนที่ถูกต้องนี่ ทีนี้ก็มีกำหนดว่าถ้าสุ่ม S ถ้าสุ่มจำนวนนับจากเซต S มาหนึ่งจำนวนครับแล้วคำถามแล้วนะความน่าจะเป็นที่จะได้จำนวนนับที่มีเก้าปรากฏอยู่ทั้งในหลักสิบและหลักหน่วยและเลยนะครับคำว่าและเลยนะ หลักหน่วย ส่วนหลักอื่นเป็นแปดหรือเก้าก็ได้อ่าก็คือบังคับว่าหลักสิบและหลักหน่วยต้องเป็นเลขเก้า นะครับ เขาถามว่าความน่าจะเป็นแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้เท่าใดนะครับดังนั้นดีครับความน่าจะเป็นเนี่ยมีสูตร ง่ายๆสั้นๆว่า พี อี นะ พี อี นี่คือเราต้องตั้งเป้าหมายก่อนนั่นเองนะครับเท่ากับ เอ็น เอ เอ็น อี นะครับ เหตุการณ์ที่เราสนใจเนาะหารด้วยอะไรครับ เอ็น เอส เอ็น เอส ก็คือ sample space หรือเรียกว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้ทั้งหมดนั่นเองนะนั้นเรานับ เอ็น เอส ก่อนแล้วกันนะครับขั้นที่หนึ่งนะขั้นที่หนึ่งนะครับเราจะนับ เอ็น เอส ก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่งเราจะนับ เอ็น เอส ก่อนนะลูกนะ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ครูจะพานับ เอ็น เอส ก่อนแล้วกัน เอ็น เอส นะครับครูจะใช้กฎการคูณนะครับก็คืองานของเรามีทั้งหมดกี่ขั้นตอนลูกสี่ขั้นตอนนะครับก็มันเป็นเลขสี่หลักนะครับ งานของเราก็มีสี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกคือการเลือกเลขหลัก พันนะครับ เขาบอกว่าบังคับว่าแปดหรือเก้าเท่านั้นนะครับได้ทั้งหมดกี่วิธีครับสองวิธียังไม่จบงานนะเพราะงานของเราคือจะต้องสร้างเลขสี่หลักอันนี้ผมเพิ่งได้หลักเดียวเองนะครับต่อไปครับทุกคนเลขหลักอะไรนะหลักร้อยเป็นเลขอะไรได้บ้างครับ ก็เหมือนกันก็ครูคือแปดหรือหรืออะไรครับแปดหรือเก้าครับถูกต้องแปดหรือเก้าเท่านั้นนะ แปดหรือเก้าเท่านั้นดังนั้นเด็กๆก็เลือกได้สองแบบอีกแล้วนะครับครูได้ ครับต่อไป หลักอื่นล่ะ ก็เหมือนกันนะครูแปดหรือเก้าเท่านั้นใช่ครับก็นี่แหละเราเรียกว่ากฎการคูณนะครับเนี่ยเรียกว่ากฎกฎการคูณแล้วล่ะ ก็คือมันมันมันเลือกได้แค่แปดหรือเก้าเท่านั้นนะทุกคนอืม ก็ซ้ำได้ด้วย <laughs> ก็ ไม่ได้บังคับอะไรเรานี่นะครับก็ได้สองวิธีตัวนี้สองวิธีจบงานของเราเลยนะครับจับคูณกันได้สิบหกครับนั่นคือ เอ็น เอส ง่ายเนาะต่อไปข้อที่สองครับเอ่อขั้นที่สองครับเราก็หา เอ็น อี ตามปกตินี่แหละเหตุการณ์ที่เราสนใจเขาสนใจว่าไงครับอ่านอีกครั้งหนึ่งเนาะ ความน่าจะเป็น ที่ จะได้จำนวนนับที่มีเก้าปรากฏอยู่ในหลักสิบและหลักหน่วย ส่วนหลักอื่นเป็นแปดหรือเก้าก็ได้ฉะนั้นแสดงว่างานของเราในการนับ เอ็น อี นี่ ก็จะมีสี่ขั้นตอนเหมือนกัน ก็มีเลขสี่หลักเหมือนกันนะครับใช้กฎการคูณเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้เราจะนับ เอ็น อี นะครับ ขั้นแรกเขาบอกว่า เลขเก้าปรากฏอยู่ในหลักสิบและหลักหน่วยนั้นเราไปดูหลักสิบและหลักหน่วยก่อนนะครับนั่นคือเงื่อนไขที่เขาบังคับเรานะครับ เราก็เลยจะบอกว่ามาดูที่หลักหน่วยก่อนก็ต้องเป็นเลขอะไรนะเท่านั้นนะเก้านะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเลขอะไรครับเก้านะครับแต่อีกสองที่ได้บังคับเราไหมคำตอบคือไม่ได้บังคับเลยคือแปด แปดและเก้าก็จริงจริงก็คือบอกเงื่อนไขเฉยๆก็คือแปดหรือเก้านะครับ อันนี้ก็แปดหรือเก้าก็ได้แต่บังคับว่าหลักสิบใช่ไหมครับหลักสิบและหลักหน่วยจะต้องเป็นเลขเก้าเท่านั้นนะครับมาดูมานับจำนวนวิธีซิว่า หลักหน่วยได้กี่แบบหนึ่งแบบก็คือเลขเก้าเท่านั้นอันหลักสิบได้กี่แบบหนึ่งแบบได้เลขเก้าเท่านั้นยังไม่จบงานนะงานของเรามีสี่ขั้นตอนค่อยๆไปเป็นไปตามลำดับนะครับ นี่ได้เท่าไหร่สองขั้นตอนสอง สอง สอง สองแบบนะครับอันนี้ก็สองแบบนะครับคูณกันเรียบร้อยดีได้สี่นะครับนั้นเด็กๆครับเราไปแทนในเป้าหมายของเราเลยดีกว่าแล้วก็หยิบคะแนนไปนะครับคำตอบก็คือ พี อี นะครับ เท่ากับ เอ็น อี ของครูคือเลขสี่นะครับส่วน เอ็น เอส จากข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเลขสิบหกนี่ครับตัดทอนหารแล้วได้เศษหนึ่งส่วนสี่ครับหรือ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเองนะครับ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ในข้อยี่สิบเก้านี้ทุกคนตอบ ศูนย์จุดสองห้า นะครับอ่ะสู้ๆฟังซ้ำๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสวัสดีครับ